สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ Vision Insight เราได้พาคุณผู้ชมมาบุกถึงโรงเรียน Singapore International School of Bangkok หรือ SISB ซึ่งเขาเป็นโรงเรียนนานาชาติแห่งเดียวที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และที่สำคัญค่ะ เขาใช้หลักสูตรแบบผสมผสาน สิงคโปร์ อังกฤษและ IB โรงเรียนนี้จะมีความพิเศษอย่างไร เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูกัน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย Let's go. ขอโทษนะคะ ใช่เจ้าของโรงเรียนหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้ตกใจเลยฮะนี่ใครวะ
<laughs> นี่ใครคะ ใช่หรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมคุณเคลวินครับเป็น CEO ของ SISB
ค่ะ คุณเควินช่วยเล่าความเป็นมาของ SISB นิดนึงค่ะ
นะฮะทีนี้ SISB ก่อตั้งตั้งแต่ 2001 ฮะก่อตั้งจากกลุ่มผู้ปกครองก็เขาก็อยากจะเอาหลักสูตรสิงคโปร์เข้ามาที่ประเทศไทยฮะตอนนั้นยังไม่มีโรงเรียนไหนใช้หลักสูตรสิงคโปร์เลยฮะ
ค่ะ อืม อืม อืม
เพราะว่าผมคิดว่าหลักสูตรสิงคโปร์ก็มีความยอมรับ
อืม
ที่ทั่วโลกเลยเหมือนกับที่เรื่องเกี่ยวกับอาจจะอยู่ที่ช่วง
อ๋อ
ขั้นพื้นฐานฮะป .1 ถึงป
อืม
.6 ฮะ
อืม
ทีนี้เด็กพัฒนาเหมือนกับผลิตออกมาฮะ
อืม
ไปสอบพิซซ่าก็เหมือนกับเขาอาจจะอยู่ที่อันดับต้นๆฮะของที่เด็กผลิตออกมา
ค่ะ ค่ะ
ก็อีกเรื่องหนึ่งฮะหลักสูตรสิงคโปร์เราก็จะเป็น SISB ก็จะเป็นพิเศษนิดหนึ่งเราก็จะมีหลักสูตรภาษาจีนอยู่ในหลักสูตรด้วย
โอ้
ฮะเราจริงๆการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วก็ทีนี้เขาเก่งอยู่เรื่องภาษาอังกฤษ
ว้าว ค่ะ อือฮึ อือฮึ
คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์แล้วก็มีภาษาจีนด้วย
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้คือจุดเด่นของโรงเรียน SISB เลยใช่ไหมคะ
จริงๆจริงๆโรงเรียน SISB ก็เป็นตั้งแต่อนุบาลถึง
อืม
มัธยมปลายอย่างเงี้ย
ค่ะ
ฮะเราก็คิดว่าพื้นฐานของเด็กฮะสำคัญที่สุดเหมือนกับเราต่อเสาเข็มก็ผมคิดว่าตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นฮะของหลักสูตรสิงคโปร์
อืม อือฮึ อือฮึ
อยู่ในหลัก SISB
อือฮึเอาละค่ะ เราอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าข้างในโรงเรียนมีอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ
เชิญครับ เชิญครับ
ว้าว ใหญ่มาก โรงละครใหญ่ขนาดนี้อยากจะทราบแล้วว่านักเรียนที่นี่มีทั้งหมดกี่คนคะคุณเควิน
ที่ในโรงเรียนประชาอุทิศนะ SISB ประชาอุทิศแล้วทั้งหมดมีประมาณ
ค่ะ
1,700 กว่าคนฮะ
อือฮึค่ะ
นักเรียนอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ แล้ว นักเรียนทุกคนเนี่ยจะต้องเรียนการแสดงเลยไหมคะ
จริงๆที่เราก็จะมีคาบเรียนเรื่องเกี่ยวกับดราม่าฮะ
อือฮึ อือฮึ
อยู่ในหลักสูตรอยู่แล้วฮะ
อือฮึค่ะแล้วตรงนี้มีกี่ที่นั่งคะเนี่ย
ทีนี้ทั้งหมดมี 407 ที่นั่ง
เพียงพอไหมคะเนี่ย
ทีนี้ไม่เพียงพอฮะต้องแบ่งต้องเสริมว่าจริงๆผมคิดว่าเราก็แบ่งชั้นฮะมาใช้โรงละครฮะ
<laughs> อาจจะต้องเสริมนะคะ ค่ะ อือฮึ
จริงๆผมคิดว่าโรงละครก็จุดหนึ่งก็เป็นจุดเด่นของ SISB
อืมค่ะ
เพราะว่าจริงๆเมื่อกี้มีเล่าให้ฟังเราก็อยากให้เด็กมีวงรวม
ค่ะ
ทีละคนก็เด็กทีละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนชอบร้องเพลงบางคนชอบเล่นกีฬาบางคนชอบเรียนหนังสือ
อ๋อ ค่ะ บางคนชอบเล่นกีฬา อืม ค่ะ
นี่ก็เป็นเราก็มีเวทีให้เขามาสามารถมา perform มาแสดงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ตรงนี้คือ sport club ใช่ไหมคะคุณเควิน
ใช่ครับใช่ครับ
เราเน้นกีฬาอะไรเป็นพิเศษคะเนี่ย
จริงๆเราเน้นกีฬาสนามนี่ฮะจะมีวอลเลย์บอลเท่าที่เห็นฮะนี่บาสเกตบอลแล้วก็ข้างบนฮะชั้น2ก็จะมีแบดมินตันด้วยฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
ก็เล่นได้หลายอย่างครับ
อย่างนี้นักเรียนก็ต้องไปแข่งกีฬาด้วยใช่ไหมคะคุณเควิน
แน่นอนฮะจริงๆเราก็ส่งเสริมกีฬาอยู่แล้วฮะจริงๆโรงเรียนเราก็มีสมาคมฮะที่โรงเรียนนานาชาติเราจะมีแข่งบาสแข่งว่ายน้ำแข่งวอลเลย์บอลอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ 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 โอ้
จริงๆบางครั้งฮะเขาก็ตั้งแต่
ค่ะ
U9 U11 U13 ทุกรุ่นเลย
ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่สระว่ายน้ำเลยใช่ไหมคะคุณเควิน
ใช่ครับทีนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งฮะที่สระว่ายน้ำของโรงเรียน SISB ฮะจริงๆผมคิดว่าโรงเรียนสำคัญที่สุดก็ไม่ใช่เฉพาะหลักสูตรการเรียนการสอนฮะต้องดีฮะจริงๆเราก็คิดว่าวงเราอยากจะพัฒนาเด็กฮะวงรวมด้วยฮะก็จะมี
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม อืม
ทักษะเรื่องกีฬาเรื่องทักษะเรื่องที่ศิลปะทักษะเรื่องที่ลงละครที่
กีฬา อือฮึ อือฮึ
ดนตรีด้วยอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ทำไมเราต้องมีสระว่ายน้ำ
ดนตรีด้วยอือฮึค่ะ สระว่ายน้ำอือฮึค่ะแล้วนี้เด็กตอนนี้วัยไหนเรียนได้บ้างคะตรงเนี้ยค่ะ
ครับ จริงๆเด็กตัวนี้ก็เป็นสระใหญ่ฮะเราก็จะเป็นให้เด็ก
อืม
สามารถ ว่ายแข่งได้ฮะเด็กสามารถ
อ๋อแข่งได้ด้วย
แข่งได้ด้วยฮะนี่สระแข่งฮะ
อืมค่ะ อ่า
สระแข่งจริงๆเราก็มีอีกสระหนึ่งอีกฝั่งนู้นฮะ
ค่ะ เป็นสระอะไรคะ
สระเป็นที่ beginner ฮะก็เริ่มต้นเขามาสอน
อ๋อ beginner อ๋อค่ะ
ตั้งแต่เด็กอายุ2 ขวบฮะ3 ขวบมาก็จะมาว่ายน้ำได้เลยอย่างเงี้ยฮะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ สระว่ายน้ำเนี่ยมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนคะตรงเนี้ย
จริงๆโรงเรียนฮะไม่ใช่เฉพาะสระว่ายน้ำฮะทุกอย่างต้องปลอดภัยอยู่แล้วฮะต้องมีปลอดภัยอยู่แล้วฮะ
อืม ทุกอย่างต้องปลอดภัย
ใช่จริงๆเราถ้าไม่ใช้งานฮะเราต้องปิดสระว่ายน้ำฮะ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าใครเด็กอยากจะเข้ามาต้องมีคุณครูฮะต้องมาเฝ้าอยู่ฮะใช่ครับ
คอย อ๋อค่ะคอยเฝ้าด้วยค่ะได้ข่าวว่าพื้นเนี่ยมีความพิเศษด้วยมันเป็นยังไงคะ
โอเคจริงๆพื้นนี่ก็เป็นที่พิเศษด้วยมีสองอย่างฮะหนึ่งเขากันลื่น
อ่ะฮะ อ่ากันลื่นด้วย
เหมือนกับเด็กวิ่งแล้วจะไม่ล้มอย่างเงี้ย้
โอ ค่ะ
เรื่องที่สองฮะคุณเอารองเท้าถอดรองเท้ามาเดินฮะก็ไม่ร้อนเลย
อ่า
ก็ไม่ร้อนอย่างเย็นสบาย <laughs>
เย็นสบาย หายห่วงนะคะคุณผู้ชม <laughs> ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นมาตั้งแต่โรงละคร sport club และที่นี่สระว่ายน้ำเราก็อยากจะรู้ข้อมูลเชิงลึกกันแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณเควินต่อกันเลย ไปค่ะ
ไปครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมเราก็จะมาเจาะลึกกันกับคุณเควินกันนะคะ คุณเควินคะปัจจุบันโรงเรียนของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่สาขาแล้วอะคะ
จริงๆ ปัจจุบันนี้เราให้บริการมี 6 สาขาฮะตั้งแต่ประชาอุทิศ
ค่ะ อือฮึ
สุวรรณภูมิฮะน้ำแดงฮะแล้วก็เราก็มีอยู่ที่เชียงใหม่
ค่ะ อือฮึค่ะ
แล้วก็มีที่นนทบุรี
ค่ะ
ธนบุรี
อ่าฮะ
กับที่ระยองครับ
อือฮึค่ะแล้วเห็น
แล้วเราก็มีแห่งที่ 7กำลังจะเปิดนะฮะ
ใช่ ที่เกริ่นไว้
ใช่อยู่ที่รังสิตครับ
ค่ะค่ะแล้วมีการเพิ่มขึ้นของจำนวนนักเรียนต่อปีเนี่ยเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่อะคะ
จริงๆปัจจุบันนี้6โรงเรียนเราก็ตั้งเป้าไว้ฮะ
อืม
ปีละ เพิ่มมา400คนครับ
โอ้เยอะนะคะ
ครับ
อืมค่ะแล้วเป้าหมายต่อจากนี้อะค่ะการเติบโตของ SISB อะมีเป้าหมายอย่างไรบ้างอะคะ
จริงๆบริษัทเรามีตัว vision ฮะวิสัยทัศน์ของเราฮะก็อยากจะเป็นเอาคุณภาพการศึกษา
อืม อืม
เข้าถึงคุณอย่างเงี้ย
อืม
จริงเราก็คิดว่าจริงๆจุดนี้ก็เป็นจุดที่เรา ยึดไว้ข้างๆมั่นคงของบริษัทฮะอยากให้
ค่ะ
ที่เอาการศึกษาดีๆเข้าถึงคุณ
อืมค่ะอันนี้คือเป้าหมายหลักของเราเลยใช่ไหมคะที่อยากจะไป
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับจริงๆคุณเห็นถ้าตั้งแต่เรา ก่อตั้งตั้งแต่ 2001
อืม
ปัจจุบันนี้เราก็จากโรงเรียน นักเรียน 35 คน
อ่า
เดี๋ยวเราก็ขยายไปหลายๆพื้นที่อย่างเงี้ยจริงๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ผู้ปกครอง
ค่ะ ค่ะ
ขอร้องเราเข้าไปที่พื้นที่อย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆเราก็
อ๋อ ค่ะ
จุดเป้าหมายเราก็อยากจะเข้าถึงคุณหมายถึงหนึ่งก็จะอยู่ที่เกี่ยวกับ ที่เราอยากจะเข้าถึงเขาอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เรื่องที่สองอยู่ที่ราคาฮะเราเรียนฮะเราก็จะ
อืม
ต้องเหมาะสมด้วยอย่างเงี้ย
อืมค่ะก็คือเหมาะสมกับโรงเรียนที่เราจะเข้าถึงเขาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะ เอ๊ะปัจจุบันเนี้ยมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีทาง SISB เนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีในการเข้ามาประยุกต์ใช้ในโรงเรียนยังไงบ้างอะคะ
จริงๆเราใช้เทคโนโลยีตั้งแต่นานแล้วฮะจริงๆเราก็เป็นแห่งแรกฮะเป็น ของK12 ฮะโรงเรียนอนุบาลถึงเกรด12อย่างเงี้ยเป็นแห่งแรกเราใช้เป็น
ค่ะ
Google School ฮะจริงๆเราก็
อือฮึ
เป็นทั้งหมดฮะเรื่องเกี่ยวกับที่ infrastructure เรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องเกี่ยวกับที่ Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ยก็เข้าถึงคนทุกคนฮะสามารถคุณเข้ามาที่โรงเรียนเอาแท็บเล็ตหรือเอาแล็ปท็อปมาฮะสามารถออนไลน์ได้เลยอย่างเงี้ย
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อือฮึ อือฮึอือฮึ
ก็ตัวนี้ก็เพราะเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่สำคัญฮะเราก็อยากจะเอา
อือฮึ
เอาสิ่งนี้ฮะใช้เป็นประโยชน์มาการเรียนการสอน
อือฮึ ค่ะ ได้ข่าวว่ามีการกำจัดขยะด้วยหรือ Zero Waste เนี่ยมันคืออะไรคะคุณเควิน
โอเค จริงๆอยู่ในตลาดใช่ไหมเขาก็เน้นที่เรื่องเกี่ยวกับ ESG ฮะจริงๆตัวนี้ก็
อ่าใช่
zero waste ก็กับ environment ด้วยเป็น social ด้วยฮะผมก็คิดว่าเอาตัว
ค่ะ
waste แปลงเป็นปุ๋ยอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
ฮะตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่หนึ่งเรากำลังทำอยู่ฮะ
ค่ะ
จริงๆตัวนี้เราก็ปุ๋ยเสร็จแล้วเราทำอะไร
อ่า
จริงๆปุ๋ยเสร็จแล้วแล้วก็ไปบริจาคให้ที่กทม คราวที่แล้วเราก็ ประมาณ 2,000 กิโลอย่างเงี้ย
โอ้ค่ะ
ที่ส่งให้กทมฮะไปแจกให้
ค่ะ
ที่ทำเกษตรอย่างนี้
อืม
เพราะว่าจริงๆผมคิดว่าเรื่อง zero waste อย่างนี้ฮะไม่ใช่เกี่ยวกับที่ เราเป็นอาหารเศษอาหารเป็นปุ๋ยจริงๆโรงเรียนฮะเราก็เอาตัวนี้ฮะมีโอกาสมาเผยแพร่ให้เด็กๆ
อืม
เรามีทำ zero waste นะ เดี๋ยวเอาไปปุ๋ยทำเป็นปุ๋ยแล้วฮะไปส่งให้กทมไม่ใช่จริง เราก็อยากจะเป็นการศึกษาฮะ
อืม
เป็นอยู่ในตัวฮะก็ตัวนี้ก็เป็นเราอยากจะปลูกฝังตั้งแต่เด็ก ๆ อย่างเงี้ย
อืม
เรื่องเกี่ยวกับอีกเรื่องหนึ่งฮะก็เกี่ยวกับ ESG ทำไมก็นี้ไม่ผลเรื่องเกี่ยวกับโซล่า
อ่าใช่ ESG อืม
โซล่าอย่างนี้ฮะจริงๆเราก็มีโครงการตัวนี้ก็อยู่ที่นโยบายของ SISB อยู่แล้วฮะเราก็อยากจะ
อืม
พยายามลดคาร์บอนตัวพยายามจะเรื่องเกี่ยวกับ green energy อย่างนี้ฮะเรื่อง carbon credit อย่างนี้อ่ะ
อืม
จริงๆทุกโรงเรียนฮะเราก็มีจริงๆเราตอนนี้ปัจจุบันติดตั้งไปสองโรงเรียนฮะ เต็มค่อนข้างจะโครงการค่อนข้างจะใหญ่ ตัวนี้ก็สิ่งที่เราก็อยากจะ จริงๆเราก็ติดโซล่าอันหนึ่งก็แน่นอนอ่ะ ESG to SG ที่ reporting อย่างนี้ฮะถ้าเราก็อยากจะให้เด็กมีสามารถ เข้าใจใช้ไฟต้องประหยัดด้วย จริงๆเราก็พยายามจะติดจอไว้ให้เด็กหรือออฟฟิศด้วยฮะตอนเราตั้งแต่โครงการแรกเรามีจอไว้ฮะ
ค่ะ
ไอ้พนักงานก็จะบอกเอ๊ะนี่จากมีจอก็บอกเอ๊ะจากแผงโซล่าเอ๊ะมีเส้นออกมาคืออะไร แล้วก็เอ๊ะตัวนี้เป็นส่งผลิตไฟได้เท่าไหร่อย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
เราก็เห็นเขาเอ๊ะวันนี้ save ได้กี่บาทกี่บาทอย่างเงี้ยตัวนี้ก็สิ่งที่เราก็อยากจะบอกเอาตัวนี้เป็น
กี่บาทอ่าใช่
education อย่างเงี้ยอ่าฮะ educate ฮะ
ค่ะ
ให้พนักงานด้วยให้เด็กๆด้วย
อืม
ต่อไปเขากลับบ้านแม่ต้องปิดไฟนะอย่างเงี้ย พ่อต้องปิด
<laughs> เหมือนปลูกฝังตั้งแต่โรงเรียนเลยอะค่ะ
ใช่เราก็อยากจะหาเพราะว่าจริงๆส่วนหนึ่งไม่ใช่ติดโซล่าอย่างเดียว
อืม
ถ้าเราต้องให้เขาใช้ ถูกวิธีใช้งานอย่างเงี้ยตัวนี้ก็เป็นคือโรงเรียนฮะนโยบายอย่างเงี้ย
อื ม อืมค่ะอยากให้คุณเควินเนี่ยฝากถึงผู้ปกครองนิดนึงค่ะที่กำลังจะตัดสินใจส่งลูกมาเรียนที่นี่
โอเค จริงๆปัจจุบันนี้ที่ SISB ก็เป็นอยู่ที่หลาย ๆ พื้นที่ฮะก็จริงๆจะเข้าถึงคุณก็คุณอาจจะไม่ต้องเดินทางไกลครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งผมก็อยากจะบอกผู้ปกครอง เราก็ได้ยินบ่อย ๆ ที่ผู้ปกครองบอก เอ้ยมาเรียน SISB เรียนหนักนะแต่จริงๆผมถามเด็กๆนะเขามีความสุขจังเลยฮะจริงๆตั้งแต่เด็กตั้งแต่อนุบาลขึ้นไป
ค่ะ
เราก็มีวิชาการแต่เราก็มีปฏิบัตินะเด็กสามารถปฏิบัติงานสามารถเหมือนกับมีเวลา
ค่ะ
ค้นหาตัวเองเล่นๆกับเพื่อนกันอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
จริงๆผมคิดว่าตัวนี้ต้อง balance กันอย่างเงี้ยเรื่องมัธยมเรื่องประถมฮะอาจจะอนุบาลถึงประถมจริงๆเราใช้หลักสูตรสิงคโปร์
ค่ะ
ทุกคนก็คิดว่าจะหนักจริงๆผมคิดว่า ถ้าเราก็ balance กันมีวิชาการด้วยเดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมด้วยเหมือนกับคุณเขียนเราก็มีโรงละครสนามกีฬา
ค่ะ อือฮึ
สระว่ายน้ำต่างๆฮะผมคิดว่าส่วนนี้เราก็อยากจะ balance กันอย่างนี้ครับ
อือฮึ
จริงๆผมคิดว่า ประถมนี่ก็จะเป็นที่ค่อนข้างสำคัญเรื่องสร้างพื้นฐาน
ค่ะ
ของเด็ก
อือฮึ
ถ้าไม่งั้นสร้างบ้านตั้งพื้นฐานสร้างดีฮะเขาจะไปต่อเขาจะแข็งแรงอย่างนี้รู้จักเข้าสังคมเราก็จะมี CSR ด้วยฮะเหมือนกับให้เข้ามาช่วยเหลือคนอื่นฮะเหมือนกับที่นี่ก็จะมีโครงการเหมือนกับเรามีเด็กๆคุณครูฮะมาสอนเด็กเด็กจาก
ค่ะต้องโครงสร้างต้องดี อืม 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 ค่ะ
เด็กโรงเรียนไทย
ค่ะ
โรงเรียนวัดไทยอย่างเงี้ยมาเรียนภาษาอยู่ที่นี่ด้วยฮะให้เป็น
ค่ะ อืม
CSR ให้เด็กๆมีโอกาสสัมผัสกับที่
อืม
เขากับที่มีโอกาสมาช่วยคนอื่นอย่างเงี้ยตัวนี้ผมคิดว่า
มาเรียน อืมมาช่วย
เรื่องจุดนี้ ประถมฮะ
อือฮึ
ค่อนข้างสำคัญฮะเรื่องต่อมาก็จะเป็นมัธยมไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
แน่นอนมัธยมไปฮะเราค่อนข้างจะเป็นเน้นวิชาการอยากจะให้ สามารถต้องเข้าใจเด็กฮะเขาเพราะว่าขั้นตอนนี้ก็จะเป็นเขาจะต่อเข้าสู่จะเข้ามหาลัย
อืม อ่า
เราต้องเข้าใจเด็ก
อืม
เขา อยากจะเลือกวิชาอะไรอยากจะไปอาชีพอะไรเราก็ต้อง
อ่าใช่
เหมือนกับที่มีแน่แนวให้เขาต้องเลือกวิชาอะไรมั่ง
อืม
แล้วส่งเสริมเราก็จะมีที่ counselor
อืม
มาช่วยเขา plan ฮะอยากจะไปมหาลัยต่างประเทศก็ดีอยากจะมา
อ๋อเหรอคะอืม อืม
วิชาอย่างนี้สาขาอย่างนี้ก็ดีหรือจะมาที่ประเทศไทยมหาลัยไทยอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราต้องตั้ง เตรียมงานให้เขาอย่างไงอย่างเงี้ยเพราะจริงๆผมคิดว่า
ค่ะ
SISB ก็จะเป็นที่ตั้งแต่อนุบาลถึงมัธยมไปอย่างเงี้ยทีนี้ทุกขั้นตอนฮะเราก็จะพัฒนาเด็ก ทีละขั้นตอนตั้งแต่อนุบาลประถมเดี๋ยวมัธยม
ใช่ตั้งแต่ ประถม มัธยมอ่า
เดี๋ยวมัธยมไป
ค่ะ
เข้าสู่มหาลัยอย่างเงี้ยฮะตอนนี้ก็สิ่งอยากจะฝากผู้ปกครองฮะจริงๆเราทำมา
อืม
SISB อยู่มา 24 ปีแล้วฮะจริงๆเราผลิตเด็กค่อนข้างจะเยอะ สามารถไว้วางใจกับที่ SISB อาจจะไม่ใช่เฉพาะการเรียนอย่างเดียวฮะเราก็มีกิจกรรมเยอะๆฮะให้เด็กๆครับ
ค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยอยากฝากถึงนักลงทุนหน่อยอะค่ะ
ที่ธุรกิจการศึกษาก็เป็นที่ที่ค่อนข้างมั่นคงฮะค่อนข้างจะเป็นเหมือนกับ เรื่องธุรกิจ สามารถก็ยั่งยืนนะฮะก็จริงๆเด็กอยู่กับเรา หนึ่งตั้งแต่2 ขวบถ้าเขาไม่ออกจากระบบเราก็จะถึง 18 ขวบอายุ 16 ปีอยู่กับเรา จริงๆผมคิดว่าตัวนี้ก็สิ่งที่ โอเค recurring income ค่อนข้างจะแน่นอนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเป็น SISB เป็นองค์กรหนึ่งมองกันไกลนิดหนึ่งมีวิสัยทัศน์ค่อนข้างชัดเจนเราก็อยากจะเอาการศึกษาเข้าถึงคน เราก็จะหาโอกาสที่มีทำเลหรือที่ความต้องการอย่างเงี้ยหนาแน่นอย่างเงี้ยมีนักเรียนฮะเราก็อยากจะไปขยายไปเข้าถึงเขาเพราะจุดนี้ผมคิดว่านักลงทุนเราก็ยังเป็นปัจจุบันนี้เราก็มี strategy ของเราฮะก็อยากจะมีค่อนข้างชัดเจนฮะเราก็ขยายเติบโตตลอดเวลาฮะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเควินส์มากๆนะคะที่เปิดโรงเรียนให้เราได้เข้ามาเยี่ยมชมในวันนี้
ครับ
แล้วก็เข้ามาสัมภาษณ์แบบเจาะลึกด้วย ซึ่งเราก็ได้เห็นเป้าหมายที่สำคัญของโรงเรียนก็คือการเน้นคุณภาพการเรียนการศึกษาเป็นสำคัญ และคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะ ของเราในทุกช่องทางเพื่อไม่ให้พลาด EP หน้าสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ